They all cynical, fakes a minotaur, killing all faith in a minute. Filling up face of a renaissance, speaking all breaks.
เด็กๆนอนหลับกันหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่หลับเลย เพราะว่าหลับบนเครื่องมาแล้วก็หลับในรถมาด้วยนะคะ ทุกคน เล่นกับเด็กๆ เหนื่อยแล้วก็นอนหลับสบาย เสี่ยเกียว พี่ลิตา แล้วให้แม่นอนหน่อยครับ ให้แม่นอนหน่อยครับ ลูกเหมาหมดเลยครับ และก็ได้เวลาของคุณแม่ค่ะ ก่อนนอน เอาไปนั่งอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่พอกิน แล้วก็บ่พอขาย คือเราถือตัวช่วยไปด้วย ว่ากินเยอะมาก วันนี้เราก็กินเยอะมาก เพราะว่ากินตี๋น้อย กินชาบู นี่ค่ะ ก่อนนอนสูตรลับ เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่อ้วน กินยังไงให้แบบไม่อ้วน ควบคุมน้ำหนักยังไงนะคะ ตัวนี้เลยคือเป็นไฟเบอร์ หรือว่าดีท็อกซ์ล้างลำไส้นั่นเองนะคะ เป็นของแพรวเอง ขายเอง กินเอง แล้วก็พรีเซนต์เอง ใครที่ทานอยู่ก็รีวิวช่วยกันนะคะ ใต้คลิปนะคะ ขับถ่ายง่าย สลายพุง ลดหน้าท้อง ไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะซอยในเรื่องของคนใดที่เป็นริดสีดวง กรดไหลย้อน แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากล้างลำไส้ ควบคุมน้ำหนัก ลดพุง ลดพุง นี่ทุกคน คือแบบว่า แพรวกับลูกสองเนาะ ลูกสองตอนหลังคลอดนะ คือแบบว่าหน้าท้องจะย้วยมากๆเลย ตอนนี้ก็คือเราก็ควบคุมหุ่น ควบคุมน้ำหนักได้ดีมาก เพราะตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดให้แอวกิ่ว เฮ็ดให้แอวกิ่ว เฮ็ดให้เฮาควบคุมน้ำหนักได้ ไม่ว่าจะกินหนักส่ำใด ไม่ว่าจะกินชาบูหมูกระทะ แต่ว่าก่อนนอนเราทานดีท็อกซ์แพรวพราวเสร็จแล้ว คือตอนเช้ามันจะออกหมดเลย มันจะออกหมดเลย ที่เรากินมาตอนกลางคืน หรือว่าที่เรากินหนักๆมา ตอนเช้ามันจะออกหมดเลย มันจะขับออกทางอุจจาระนะคะทุกคน กล่องเล็ก 350 บาท ใครอยากลองคลิปนี้ เปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากลองนะคะ 350 บาท ส่งฟรีไปเลย กล่องเล็ก 5 ซองขนาดทดลอง ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าคุณภาพคือเลิศจริง ใครที่ทานอยู่รีวิวด้วยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ 1 กล่อง 350 บาท ใครชมคลิปนี้ส่งฟรีไปเลยแบบโอน แต่มีระบบเก็บปลายทาง ปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะ ทานก่อนนอนนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงเข้าห้องน้ำคือจะโล่งเลย สิ่งที่เรากินไปที่เราสะสมไปเมื่อวานหรือช่วงกลางคืน มันจะทำให้ ระบบ เผาผลาญในร่างกายมันจะทำงานนะคะ ด้วยประสิทธิภาพของดีท็อกล้างลำไส้ตัวนี้นะคะ ขับออกหมดเลย ทำให้เราแบบรักษาหุ่นและรูปร่างได้ คงตัวคงที่นะคะ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ
แม่อยู่ไหน ไปพี่เนี่ย
มา
สาไปที่ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้า
ไม่บอก
ไปกับพี่ตาเสน
เออ